ตอนนี้ทางหุ้นส่วนของเราแทบทั้งหมดกำลังพากันทยอยถอนหุ้นออกจากบริษัท
ฉันได้ข่าวว่าบริษัทของแกเนี่ยล้มละลายแล้วเหรอ
บริษัทฉันล้มละลายแล้ว
แกยังกล้ามางานเลี้ยงรุ่นกับพวกเราอีกเหรอวะ
เพื่อนจนๆแบบเนี้ย เพื่อนๆทุกคนยังอยากจะคบอยู่หรือเปล่า
ไม่ดีกว่าว่ะจนเนี่ยใครจะไปคบวะ
เบอร์ใครอ่ะไม่คุ้นเลยอ่ะ สวัสดีครับไม่ทราบว่าโทรหาใครครับ
ฮัลโหล นี่จำเสียงฉันได้หรือเปล่า
โอ้ ลุงใช่ไหมเนี่ย แล้วโทรมาเบอร์นี้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ก็ฉันไปเอาเบอร์มาจากยายมดแดงแม่ของเธอยังไงล่ะจ๊ะ นี่ แกนี่หายหน้าไปไหนฮะ ไม่คิดจะกลับบ้านมาหาแม่มั่งเหรอ
โอ้ลุง ก็ยุ่งอ่ะแล้วอย่างหนึ่งคือช่วงนี้บริษัทก็แย่ด้วย จะล้มละลายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยลุง
เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ล่ะ ที่ตอนนั้นน่ะได้ยินข่าวว่ากำลังไปได้ดีนี่
มันก็มีปัญหามาสักพักแล้วนะลุง ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
อืม
เออว่าแต่ลุงอ่ะเป็นยังไงบ้าง มีแฟนยัง
อย่างฉันนี่เหรอ มีอยู่แล้วจ้ะ เออ นี่ แก เพื่อนๆอ่ะเขาอยากจะเจอหน้าแกน่ะ เดือนหน้ามีงานเลี้ยงรุ่น แกต้องมา แกมาหน่อยนะ
อ่ายังไม่ตอบเรื่องแฟนเลยนะแสดงว่าหาได้แล้ว ได้อ่างานเลี้ยงรุ่นใช่ไหม
ใช่
ได้ไม่มีปัญหา เออเดี๋ยวฉันไป
จ้า งั้นเจอกันนะ
อ่างั้นแค่นี้นะ
จ้าจ้า
อ่าสวัสดีสวัสดี เชิญครับ
ท่านประธานคะ คือว่า ตอนนี้ทางหุ้นส่วนของเราแทบทั้งหมดกำลังพากันทยอยถอนหุ้นออกจากบริษัทกันแล้วค่ะ
อะไรนะ ส่วนนี้ถอนหุ้นออกไปเหรอ อ่า เอาอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวคุณโอโจ ช่วยต่อสายผมทีนะ บอกเขาว่าผมจะคุยกับเขา ด่วนเลย
เกรงว่าจะไม่ทันแล้วค่ะท่านประธาน คือว่าตอนนี้พวกเขาไม่ฟังอะไรกันเลยอะค่ะท่านประธาน
งั้นเอาอย่างนี้นะ สองซองเนี่ย ก็จะมีเป็นส่วนของคุณจะเป็นเงินสดที่คุณทำงานให้กับผม คุณเอาไปนะ ส่วนซองอันนี้จะเป็นเช็ค คุณเอาให้กับพนักงานทุกคนแล้วแจกจ่ายให้หมดด้วย แล้วแจ้งกับพนักงานทุกคนว่าบริษัทเราล้มละลายเรียบร้อยแล้ว ผมฝากด้วยนะ อ่ะอันนี้ของคุณนะ
ค่ะท่านประธาน
ส่วนนี้ให้กับพนักงานทุกคนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ดิฉันจะจัดการให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ลาก่อนนะคะท่านประธาน ดิฉันขอให้ท่านประธานโชคดีค่ะ
ผมก็ขอให้คุณโชคดีเช่นกันนะ ขอบคุณมากที่ช่วยผมมาตลอด
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
โชคดีครับ สวัสดีทุกคน
สวัสดีจ้ะอีฟเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
สบายดี แล้วพวกแกล่ะ
สบายดีกันทุกคน
อืม
เออฉันได้ข่าวว่าบริษัทของแกเนี่ยล้มละลายแล้วเหรอ
อ๋อ ใช่ บริษัทฉันล้มละลายแล้ว
ฮะ เฮ้ย แล้ว แกยังกล้ามางานเลี้ยงรุ่นกับพวกเราอีกเหรอวะ
เพื่อนจนๆแบบเนี้ย เพื่อนๆทุกคนยังอยากจะคบอยู่หรือเปล่า
ไม่ดีกว่าวะจนเนี่ยใครจะไปคบวะเฮ้ยไปดีกว่าวะ
เออไปไปไปกันเถอะพวกแบบนี้ไม่คบหรอก ไปดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยพวกฉันล้อเล่นเว้ย
ไอ้พวกบ้า เฮ้ย ตอนแรกฉันก็นึกว่าพวกแกตัดเพื่อนฉันซะแล้วอะ
นี่พวกฉันล้อแกเล่นน่ะจะเศร้าไปทำไมเนี่ยฮะ เนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยพวกฉันรู้มาจากแม่ของแกทั้งหมดแล้ว
ดอกบานแฉ่งเลย
แม่ครับ
เอ้าอีฟ
แม่สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะลูกอีฟจะกลับมาทำไมไม่บอกแม่ล่ะลูกไหนแม่กอดสิ อืมอือไอ้ลูกแม่ เอาไปไงมาไงเนี่ยถึงได้มาหาแม่ฮะลูก
ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ อีฟคิดถึงแม่เฉยๆครับ
แม่น่ะไม่เชื่อหนูหรอกแม่ดูแววตาของลูกแล้ว เหมือนมีเรื่องบางอย่างอยู่ในหัวใจ เอออีฟแม่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กนะ หนูน่ะต้องโกหกแม่แน่ๆเลย มีอะไรก็บอกแม่ได้นะเผื่อแม่น่ะจะช่วยหนูได้
แม่ครับ บริษัทอีฟล้มละลายแล้วครับ
ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะลูก
คืออย่างนี้ครับแม่ ขั้นตอนการผลิตเนี่ย มันขัดข้องเสียหายครับ แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอีฟต้องออกเงินส่วนตัวไป และรวมทั้งเงินบริษัทด้วย ต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ พอบ่อยครั้งขึ้น หุ้นส่วนก็ถอนออกไปหมดเลยครับ อีฟเลยต้องล้มละลายครับ
โอ้ยลูกแบบนี้นะ ลูกมาบอกแม่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่มันเรื่องใหญ่นะลูกนะ ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่จะช่วยลูกเองนะลูกนะ
ขอบคุณครับแม่
งั้น แม่มานะลูกนะ
ได้ครับ
รอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก
ครับแม่ แม่
อีฟลูก เงินก้อนนี้แหละที่ลูกให้แม่ไว้แม่ก็เลยเก็บแต่ก็สะสมวันละนิดวันละหน่อย แม่เองน่ะก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินหรอกนะลูกนะเงินนี้น่ะมันมากพอที่จะช่วยลูกได้ ลูกเก็บเอาไว้ทำทุนต่อนะลูกนะแม่ให้หนูอะ รับไว้เถอะลูก
ขอบคุณแม่มากนะครับ
จ้ะลูกไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อ่ะเออ ลูกรีบไปพักผ่อนเถอะนะเดี๋ยวเย็นนี้มีงานเลี้ยงไม่ใช่เหรอ พอลูกตื่นมาไปไม่ไหวหรอกลูกไป
ไปแล้วนะครับ
จ้าลูกไป
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ นี่เว้ย พวกฉันน่ะ รวบรวมมาให้แก มันไม่มากไม่น้อยหรอกนะแต่ว่าแกเก็บไว้ทำทุนนะ
โอ้ ก่อนอื่นก็ ขอบใจโซนมากด้วย ขอบใจลุงมาก ก็เธอด้วยนะ ขอบใจมากไหม
ไม่เป็นไรหรอก เวลาพวกฉันเดือดร้อน แกก็คอยช่วยตลอดเลย พอแกเดือดร้อน พวกฉันก็ต้องช่วยสิ ทิ้งแกได้ไงล่ะ ใช่ไหม
โอ้ฉันต้องขอบใจอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆเนี่ยฉันคงแย่แน่เลย ข้าขอบใจนะ ลุงโซด ใจมาก
นี่ แกไม่ต้องมาขอบใจพวกฉันหรอกฉันน่ะไม่ให้แกมากินฟรีหรอกนะเว้ย ฉันน่ะจะให้แกตอบแทนด้วยการที่ให้แกเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนกับพวกฉัน <laughs>
จริงบอกวะ
และอีกอย่างอ่ะ แกก็เป็นเพื่อนของพวกฉัน พวกฉันจะลืมแกได้ยังไงล่ะ
โอ้โหขอบคุณมากข้าว เอาละก็ฉันจะทำให้ดีที่สุด ขอบใจเพื่อนอีกครั้งหนึ่งทุกคนเลยนะ
เออ เอาน่ะ เอาน่ะ ไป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 นั่งนั่งนั่งจะได้กิน
ขอบใจมาก
โอ้มาฉลองกันดีกว่า
เอาเอาเอา
นั่ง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 
จัดชุดใหญ่เลยเรา
น้องน้อง ชุดใหญ่เลย